แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะจ๊ะ รายการแรกรายการที่หนึ่งนี้นะจ๊ะ เป็นพระเขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะ ส่วนตัวนะคะน้องดูพระไม่เป็นพี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะนะ องค์นี้นะคะรู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักรายการที่หนึ่งนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นพระขุดสระเนื้อผงค่ะ เนื้อหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระขุดสระเนื้อผงนะจ๊ะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลย มวลสารเห็นชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ พัดขุดสระนะจ๊ะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆหนึบๆ องค์นี้นะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาบ้าง รายการที่สอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามจ้ะพี่จ๋า รายการที่สามนี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดเนื้อทองแดงรมดำจ้ะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าแบบนี้เลย เคยผ่านการใช้งานมานะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะ แล้วมีกลีบบัวล้อมรอบ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้เป็นรายการที่สาม สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่สาม เหรียญหลวงพ่อจาดนะจ๊ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สี่ เป็นพระเนื้อชินนะคะ พระเนื้อชิน ไม่ทราบกุ ไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ เก่าๆแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อชินแห้งๆเก่าๆนะคะ ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะคะ สวยเก่าสภาพดีนะคะ รายการนี้ เป็นเหรียญเนื้อชินแห้งๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้ รายการที่สี่ สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สี่ เป็นเหรียญเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สี่ อี พี ที่สามร้อยสามสิบสามนะจ๊ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ห้า เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกห้าเนื้อสีเงินฉลุลายนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะจ๊ะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินปีหกห้า เป็นเหรียญฉลุลายเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นเหรียญฉลุลายนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันนะจ๊ะ ขอบข้างค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ปีหกห้าเป็นเนื้อสีเงินเก่าๆสวยๆแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้า เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หก รายการที่หกนี้นะจ๊ะ เป็นพระใสค่ะ เป็นพระใส เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักนะ ไม่ทราบเนื้อนะจ๊ะพี่จ๋า ไม่ทราบเนื้อ ส่วนตัวน้องดูเนื้อดูพระอะไรไม่ค่อยเป็นนะจ๊ะ อาศัยจำเจ้าของเดิมเขามานะจ๊ะ รายการนี้นะจ๊ะ เป็นพระใสค่ะ องค์นี้จะพลอยหลุดนะคะ พลอยแดงหลุด ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เก่าๆสวยๆนะคะ สภาพดี นี่นะคะ มีเสียงนะจ๊ะ มีเสียงด้านใน รายการนี้เป็นรายการที่หกค่ะ เป็นพระใสนะคะ พลอยหลุดเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก เก่าๆสวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หก รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เลยจ้ะ องค์นี้ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ พระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ สภาพดีนะคะ สภาพเก่าคลาสสิกเนื้อดินแห้งๆ เม็ดแร่มวลสารนะคะ ยังพอเห็นชัดเจนด้วยตาเปล่านะคะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่เจ็ด เป็นพระเนื้อดินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นปีสองอะไรเนี่ย เหรียญหลวงพ่อกั่นปีสองสี่หกเก้า เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่านะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่า ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเก้าค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ใบหน้ายังพอเห็นชัดเจน หัวไหล่กลมๆ แขนล่ำๆนะคะ เส้นเหรียญติดเส้นสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย สวยเก่าคลาสสิกดูดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด พี่ๆท่านไหนนะจ๊ะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะจ๊ะ กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลย จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาไปต่อกันได้ ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มจ้ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะ ถ้ากลัวพลาด สายด่วนได้ที่นะจ๊ะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะจ๊ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีกันทุกรายการนะจ๊ะพี่จ๋า ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี สองห้าศูนย์สาม เนื้อทองแดงสภาพเก่านะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเนื้อทองแดงสภาพเก่าปี สองห้าศูนย์สาม ค่ะ ใบหน้ายังพอสวยชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ สวยเก่าคลาสสิกขอบข้างเป็นแบบนี้นะคะ พอเห็นไหม ขอบข้างนะคะ สวยๆนะคะ ตัวเหรียญเก่าๆเลยค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่เก้า เหรียญหลวงพ่อแดงปี สองห้าศูนย์สาม เนื้อทองแดงสภาพเก่าเส้นเหรียญสวยๆ สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ เป็นพระเนื้อผงคุกลักเก่าๆค่ะ คราบกุคราบไขเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เลยจ้ะองค์นี้ จะเป็นพระเนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนี้นะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ รายการที่สิบนะจ๊ะ สามร้อยบาทจ้ะรายการที่สิบ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ สีทองสวยเก่าคราบสาแดงขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะจ๊ะ คราบสาแดงสีสวยขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์ สภาพผ่านการใช้งานมานะจ๊ะ สภาพผ่านการใช้งานมาสีสวยเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานจะเป็นรอยตัดช่อแบบนี้ค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้ สามร้อยบาทนะจ๊ะ สามร้อยบาทรายการที่สิบเอ็ด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์ คราบสาแดงสวยๆทั่วทั้งองค์แบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสอง เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อสีทองสวยสภาพดีเนี่ยนะคะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อสีทองสวยสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ สวยสภาพดีดูดีแบบนี้เลยค่ะ พระสมเด็จนะคะ เก่าๆสวยๆสภาพดีเป็นเนื้อสีทอง รายการที่สิบสอง สามร้อยบาทนะจ๊ะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบสาม เป็นพระเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะพี่จ๋า ดูกันเอาเองเลยนะจ๊ะ เป็นพระเนื้อชินแห้งๆเก่าๆ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแห้งๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสาม เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบสามค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขปีสองสี่หกหกนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปีสองสี่หกหกเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ ด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะจ๊ะด้านหลังเหรียญนะจ๊ะเป็นยันแบบนี้สวยๆสภาพดีนะคะ เนี่ยนะ ขอบข้างสวยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาทนะจ๊ะเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปีสองสี่หกหกเก่าๆสวยๆแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบสี่รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้าจ้ะ รายการที่สิบห้านี้นะจ๊ะเป็นพระกิ่งนะคะพระกิ่ง มีเสียงกิ่งนะมีเสียงกิ่งเป็นพระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะสภาพเก่ามีเสียงกิ่งค่ะเนี่ยนะคะพระกิ่งนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์สภาพเก่ามีเสียงกิ่ง คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สีสวยเดิมๆเนื้อผิวแห้งๆนะคะเนื้อผิวแห้งๆนะคะองค์จริงสวยนะคะได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะจ๊ะจัดส่งฟรีกันทุกรายการกันนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะสามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก อี พี กันเลยจัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะสายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะจัดส่งฟรีนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะจ๊ะผิวแบบนี้ก็ไปผิวแบบนี้เลยนะคะพี่คะได้พระตรงตามรูปพระตรงปกแน่นอนนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกนี้นะคะเป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเนื้อชินแห้งๆเก่าๆนะคะองค์นี้ พระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นพระเนื้อชินแห้งๆเก่าๆนะคะด้านหลังมีรอยจานยันแบบนี้ค่ะสวยเดิมเก่าสภาพดีแบบนี้รายการที่สิบหกนะคะสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบหกรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดจ้ะ รายการที่สิบเจ็ดนี้นะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนื้อสีทองนะคะ เนี่ยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลยใบหน้าท่านชัดเจนเส้นเหรียญสีสวยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง ด้านหลังเขาจะเขียนว่าพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ด้านหลังจะเป็นรูปพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะเส้นเหรียญสีสวยเก่าๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีทองมีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะรายการที่สิบเจ็ดนี้สามร้อยบาทค่ะเหรียญหลวงปู่ฤาษีลิงดำ สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบเจ็ดรายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกห้าเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าเส้นเหรียญสวยนะคะตัวเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญห่วงเชื่อม เนี่ยนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าแบบนี้เลยเคยผ่านการใช้งานมา ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะจ๊ะด้านหลัง เก่าๆสวยๆสภาพดีขอบข้างค่ะขอบข้างจะเป็นแบบนี้นะคะขอบข้าง เนี่ยนะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะจ๊ะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะสามร้อยบาทได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบแปด สามร้อยบาทรายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบเก้า เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างเป็นเนื้อสีเงินเก่าๆคราบกุคราบเก่าสภาพใช้งานมาแบบนี้เลยจ้ะ ด้านหลังนะคะด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะจ๊ะ ด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยมาพร้อมตลับมาพร้อมกรอบแบบนี้นะคะมาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบนะคะน้องไม่มีแกะไม่มีแยกนะจ๊ะมาแบบนี้ไปแบบนี้รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทนะจ๊ะ สามร้อยบาทจ้ารายการที่สิบเก้ารายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนี้นะจ๊ะเป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์องค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะคราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆนะคะจะเห็นทั่วทั้งองค์เลย สภาพใช้นะคะเขาเรียกอะไรนะคนเฒ่าคนแก่นะคะเขาชอบเรียกบอกว่าคราบสบู่เหรอคะหรือว่าคราบเหงื่อคราบใครนะมีรอยเขียวๆมรกตสวยๆแบบนี้เลยค่ะสภาพใช้ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะใต้ฐาน นะคะรายการที่ยี่สิบนี้นะจ๊ะสามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะเป็นพระรูปหล่อขนาดเล็กนะคะสามร้อยบาทค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะสามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะรายการที่สองหนึ่ง เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะเนื้อทองแดงลมดำปีสองห้าศูนย์สามเส้นเหรียญเส้นตัวหนังสือสีสวยแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สามนะคะเส้นเหรียญตัวหนังสือสีสวยแบบนี้เลยสภาพดีสภาพสวย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะสามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะปีสองห้าศูนย์สามเนื้อทองแดงลมดำมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระไม่ทราบกลุ่มไม่ทราบพิมพ์นะคะเนื้อโลหะมีน้ำหนักสภาพใช้ เนี่ยนะคะ พระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะเป็นเนื้อโลหะเก่าๆสภาพใช้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเก่าสภาพใช้ดูดีแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐาน รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบสอง ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะจ๊ะจัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มสายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะจ๊ะเบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน นะจ๊ะ ราคาเริ่มต้นนะจ๊ะองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีกันเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะจัดส่งฟรีกันเลย ได้พระตรงตามรูปกันทุกองค์เลยนะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบสองนี้สามร้อยบาทจ้ะรายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ยี่สิบสาม เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะใบหน้าชัดเจนเนื้อดินแห้งๆเก่าๆคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะแห้งๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย นะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดิน รายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบสาม เนื้อดินแห้งๆเก่าๆนะคะสภาพดี สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่นี้นะคะเป็นพระเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้นะคะสวยๆเดิมๆสภาพดี เห็นรอยจานนะคะ เป็นเนื้อชินแห้งๆเก่าๆไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะสวยเก่าแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบสี่ เนี่ยนะคะรายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้านี้นะคะองค์นี้นะคะไม่ทราบเนื้อนะคะไม่แน่ใจเนื้อว่าเป็นงาหรือว่าเป็นกระดูกนะ องค์นี้นะคะไม่ทราบนะคะว่าเป็นงาหรือกระดูกนะ เป็นเป็นแบบนี้เลยค่ะ แกะแกะมาแบบนี้เลยนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์เลยนะคะ มีรอยจานยันสวยๆทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ ไม่แน่ใจนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะจ๊ะองค์นี้ สามร้อยบาทแล้วกันเนาะสามร้อยบาทค่ะสามร้อยบาทนะคะเป็นเป็นมีดนะคะรายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะรายการนี้รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพค่ะ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะคะเป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะคะเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าชัดเจนนะคะสวยๆดูดีแบบนี้รายการที่ยี่สิบหกนะจ๊ะสามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี สภาพสวยนะคะ ขอบข้างสีสวย เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนี้นะคะ เป็นพระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เนี่ยนะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระกิ่งนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เลยจ้ะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ไม่มีเสียงกิ่งนะจ๊ะ องค์นี้ไม่มีเสียงกิ่ง รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาทค่ะ เป็นพระกิ่งนะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า รายการเซตนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเซตที่หนึ่งกันเลยเนาะ รายการเซตที่หนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นเซตที่หนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋า องค์ละหกร้อยบาท เซตที่หนึ่งนะคะ องค์ละหกร้อยบาท นี่ค่ะ เริ่มจากรายการนี้นะ เขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะคะ เป็นพิมพ์สองหน้าแบบนี้เลย องค์นี้เป็นเนื้อชินค่ะ จะเรียกยังไงดี เป็นเนื้อชินพิมพ์สองหน้าแล้วกันเนาะ นี่นะคะ เนื้อชินพิมพ์สองหน้ารายการเซตที่หนึ่งนะจ๊ะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย สวยเก่าเขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เซตที่หนึ่ง หกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทรายการเซตที่หนึ่ง รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นี่นะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบ ลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆ รักล่อนๆทองล่อนๆนะคะ แบบนี้เลย อุ๊ย หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า หกร้อยบาท เนี่ยนะจ๊ะ สวยเลยนะจ๊ะ หกร้อยบาทจ้ะรายการนี้ เนี่ยนะคะ หกร้อยบาทนะคะ รายการนี้ รายการเซตที่หนึ่ง รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป องค์นี้เป็นพระหูยานพิมพ์เล็กนะคะ เนื้อชินสนิมแดง เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะ เนื้อชินสนิมแดงค่ะ เก่าๆแห้งๆนะคะ แตกลายงาทั่วทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระเนื้อชินสนิมแดงค่ะ รายการเซตที่หนึ่ง หกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาท เนี่ยนะคะ หกร้อยบาทค่ะ รายการเซตที่หนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋า หกร้อยบาทนะคะ เซตที่หนึ่ง รายการต่อไปเป็นเซตที่สองจ้ะ รายการเซตที่สองนะคะ เซตนี้องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เริ่มจากนะ เริ่มจากเอาพระพุทธชินราชแล้วกันเนาะ เนี่ยนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งเนื้อนวะจ้ะ พระพุทธชินราชพิมพ์แต่งเป็นเนื้อนวะนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนื้อนวะสวยๆนะคะ ส่วนตัวดูแล้วหายากนะคะ เป็นพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งหายากแล้วนะคะ เป็นเนื้อนวะ ใต้ฐานมีโค้ดค่ะ สวยเก่าสภาพดีเนื้อนวะสวยๆนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เก่าๆไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ที่ตัวพระรูปหล่อนะคะ ตรงนี้นะ จะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลย เนี่ยนะคะ เห็นรอยจานยันชัดเจนที่ตัวองค์พระเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ มาพร้อมใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน เนี่ยนะคะ สวยๆเลย เนี่ยนะ ไม่ค่อยเห็นนะคะ ไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหนูดูให้ ให้เห็นนะคะ ว่า ว่ามีรอยจานหรือเปล่า องค์นี้รู้สึกว่าจะไม่มีรอยจานนะคะ เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม มาพร้อมรัดกระเช้าเงินนะจ๊ะ รัดกระเช้าเงินแบบนี้เลย หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเงินนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงิน เลี่ยมรัดเงินเก่าๆสวยๆหนาๆแบบนี้เลยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะคะ เซตที่สองค่ะ เซตที่สอง องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เซตที่สอง องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการเซตที่สามจ้ะ เซตที่สามนี้นะคะ เนี่ยนะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ องค์ละ สองพันห้าร้อย ค่ะ องค์ละ สองพันห้าร้อย นะคะ เริ่มจากค่ะ เริ่มจากพระปิดตานะคะ พระปิดตาพิมพ์ปั้น อ่า เขาเรียกอะไรนะ พระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะ เป็นเนื้อผงคุกลักค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาพิมพ์ปั้นเนื้อผงคุกลักเก่าๆนะคะ สวยๆ แห้งๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะคะ สองพันห้าร้อย ค่ะ สองพันห้าร้อย เนี่ยนะคะ สองพันห้าร้อย นะคะ รายการนี้ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็น เป็นแพะนะคะ งาแกะแพะ งาแกะแพะหลวงพ่ออ่ำนะคะ องค์นี้ งาแกะแพะหลวงพ่ออ่ำเก่าๆสวยๆเลยนะคะ ตัวงาแห้งๆค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวงาแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดี สภาพสวย เคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ องค์นี้ งาแกะแพะหลวงพ่ออ่ำ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆสวยๆนะคะ สองพันห้าร้อย ค่ะ สองพันห้าร้อย นะคะ องค์นี้ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว เป็นพระปากน้ำค่ะ พระเนื้อผงนะคะ พระปากน้ำเลี่ยมรัดเงินด้านในนะคะ และด้านนอกก็เป็นเลี่ยมเงินอีกทีหนึ่งนะคะ องค์นี้จะเป็นเลี่ยมเงินสองชั้นค่ะ พระเนื้อผงปากน้ำนะคะ เลี่ยมเงินสองชั้น เก่าๆหนาๆสวยๆแบบนี้ สองพันห้าร้อย นะคะ สองพันห้าร้อย ค่ะ องค์นี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะ เซตนี้องค์ละ สองพันห้าร้อย นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อ่ะ พี่ๆท่าน